อ่ะสบายดีก่อนลูกจินดาสบายดี ปีหน้ามาแม่ก่อนไหมลูก สบายดีปะนี้
ไปดี
มือพร้อม โดย
อ้าวบักหวาน
มื้อนี้ลูกมาลิ้นใส
อุ้ยเลยเด็ก
โดยอ่ะอ่ะลูกสิเฮ็ดหยังนี่ลูกบ่เต้นบ่
ลูกเรียกบักหวาน
โดย มื้อนี้ก็พาลูกมาลิ้นไอเต็ก นั่นละ สองเอ้ยน้องเพิ่นน้องเพิ่นก็อยู่นำพ่อเพิ่นทางนี้ก็เอื้อยเพิ่นเล่นอยู่เอาลูกเต้นอันโซพี่น้องเบิ่งดู เต้นเบิ่งลูก เต้นโซเบิ่งลูกเต้นเป็นบ่
ลูกก็โตแล้ว
ลูกกระโดดเลยบัดนี้น่ะ อ่า stand up เด้ลูก stand up แล้วเต้นเบิ่งบัดนี้ เอาเลย อ่าหนึ่งเอิ้น ยิ้มหวานๆแน่ บัดนี้ม่วนบ่ลูก ม่วนบ่ โดย ม่วนขนาดเลยเนาะ ลูกบอกพี่น้องว่ามื้อนี้ลูกมาเที่ยวไส โดย อ่ะ ก็เบิ่งทางอื่นหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เบิ่งน้องเพิ่นกับกับพ่อเพิ่น อันนี้นะ ไข่มุก มาเที่ยวใส่เด้ เบิ่งลูกเด้ออย่าให้กันนะนั่นได้เด็กน้อยหลายคน โอ้เพิ่นจะขี่กวางเนี่ยพอมันจะลูกขี่เด้ อ่า พี่น้องหนึ่งเด้อ ยิ้มแน่ ไข่มุกยิ้มหวานหวาน อ่า อะดีใจแท้ ยิ้มหวานก่อน ไข่มุก
ได้โอ้โหอุปกรณ์
จ๊ะเอ๋ เอ้ย จ๊ะ บรรยากาศพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะก็เอาไว้เท่านี้ก่อนไว้ติดตามคลิปตอนต่อไปเด้อขอฝากติดตาม ติดตามซ่องอย่างแน่ซ่องอย่างลูก ซ่องจินดาไข่มุกเด้อแม่ เอาบ๊ายบายกัน